อ่าสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเทคขนส่งก็คือวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ก็คืออ่าอันนี้เป็น แอม ดี เก้าร้อย นะครับผมอ่าท่านใดที่ว่าไม่แรงเราแรงนะครับผมอ่าประมาณนั้นเนาะ ก็คือตามที่เขาได้ไปฟังมากับที่ลูกค้ากอล์ฟซื้อไปนะครับ ก็คือมันต้อง modify นะ ดี เก้าร้อย ย้ำนะครับผมย้ำว่า ดี เก้าร้อย เป็นตัวเดียวกับ ที บี ยี่สิบเอ็ด ชิปใหญ่นะครับผมอ่าแต่ที่มันไม่แรงเพราะว่ามันเป็นที่ตัวบลูทูธตัวนี้ อ่าถ้าเราต่อตรง หรือทำการ modify ตัว R ที่มันจะวิ่งมาหากันน่ะ อ่าอย่างไรมันก็แรงนะครับผมอ่าสมมุติว่าตัวกั้นตัวกั้นตัวนี้มันชอบกั้นที่ อ่า สี่จุดเจ็ด เค บางอันก็เป็น ดี แปดร้อย ก็ สาม สาม เค ห้า อ่า เราปลดเป็น หนึ่ง เค อย่างเงี้ย เออมันก็แรงนะครับอ่าประมาณนั้นแล้วก็ modify switch ปิดเปิดผ่านแบตเตอรี่นะ
The Bluetooth device is ready to pair.
อ่า อ่าครับผมประมาณนั้นเนาะก็คือสวิตช์นี้มันสวิตช์นี้มันจะเป็นสวิตช์อ่าเปิดสวิตช์แบตนะ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จ ก็คือตัวนี้ มันต้องทำการตัดต่อใหม่เพราะแดงเป็นบวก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 เป็นลบลบเป็นบวกนะครับผมอ่าให้เอามิเตอร์จิ้มดูตรงนี้ได้เลยตอนที่ซื้อมาใหม่ๆถอดออกมานะครับผมให้จิ้มดูได้เลย แต่มันจะมีวงจรอ่าตัว ไอ้ทรานซิสเตอร์แปลงอยู่ที่ว่าสลับขั้วได้ไดโอด bridge นั่นเองอ่านี่ฮะอันนี้ชาร์จ ชาร์จมันจะขึ้นแดงนะ อ่าแต่เครื่องไม่ติดนะครับเห็นไหมเอออ่ารับทราบ แล้วก็เปิดสวิตช์อ่าถ้าเราจะต่อไฟบ้านก็ต่อได้เลยแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแบตเตอรี่ อ่า รับทราบอ่า ทีนี้ก็จะติดละ
The Bluetooth device is connected successfully.
อ่า test เลย เร่งสุดลดลงมาสองขีดนะครับ อ่าเร่งกันเลย สะเทือนเลย สักครู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูภายในนะครับผมเออนี่ฮะไม่มีอะไรนะ ก็มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม ดี เก้าร้อย ตัวเดียว อ่าสองกันเลยนะครับ ก็แบต อ่า แรงครับ อ่า ส่วนต่างๆ ข้างๆ ข้างหลัง ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มี power เพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีพัดลมมาด้านในด้วยนะ พัดลมตรงซิงค์นะครับผม อ่า ชมไปเลยครับผมไม่มีอะไร สองด้าน
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep öyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey
อ่า
görünüyor olmalı, bunu sen
ต่อไปเพลงธรรมดานะครับ สักครู่นะ ทุกอย่างมันต้องซื้อ อ่า สมมติว่าทุกอย่างซื้อมาก็ต้องโมครับ พัดลม พัดลมก็ยังต้องโมเลย <laughs> ประมาณนั้น เอ่อ นะ ขึ้นได้ อ่า คร่าวๆ อ่า แล้วก็ตัวนี้มันจะโมอย่างไรไหมวัตต์มันก็เท่าเดิมนะ คือ สองร้อย วัตต์รวมนั่นเองนะครับผม กลางแหลม ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยนะครับผม ส่วน อ่า ลูกค้าที่ถามมาว่าพี่พอดีผมเห็นอีกเจ้าหนึ่งเขา เขาทำ เขา เขาพิมพ์ว่าพันวัตต์ พันวัตต์ไม่ใช่นะครับ พันวัตต์น่าจะเป็น อ่า ดอกรวมวัตต์กันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่า ครับผมรับทราบนะครับ เพราะว่าการโม การ การโมที่แท้จริง ถ้า ถ้าจะให้วัตต์มันเพิ่มอ่ะ มันต้อง มันต้อง อ่า เขาเรียกว่าเอา ไอ ซี แรงๆมาใส่ครับผม เช่น เช่นเอา ไอ ซี ของ เอ เอส ยี่สิบเอ็ด ชิปมันนะ มาลงอย่างเงี้ย แต่มันลงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าขามันไม่ตรงกัน อ่า มันต้องดัดแปลง ประมาณนั้นเนาะ อ่า รับทราบ